One, two, three, four.
อยู่กับผม Rei Racing นะครับ วันนี้นะครับเราก็อยู่กัน กับเจ้า ZX25R นะครับ วันนี้เราก็จะพูดถึงเรื่องของจดหมายที่คาวาซากิส่งมาแล้วจะเป็นตัวนี้นะครับ เรียนเชิญนะครับผมนำรถจักรยานยนต์ของท่านเข้ารับที่รับบริการเพิ่มรูระบายน้ำที่โครงรถนะครับ เห็นพี่ๆหลายท่านเขาลงกันแล้วนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการขยายรูเนาะจาก 2 มิลเป็น 4 มิลนะครับ แล้วก็ให้เขาช่วยดูให้สำหรับบางคนก็ได้เคลมไปนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปดูวันนี้ เดี๋ยวผมจะไปที่ ศูนย์คาวาซากิเรียวมอโตสปอร์ตนะครับ สาขาเลี่ยงเมืองนนท์หรือว่าแจ้งวัฒนะนะครับผมซึ่งผมโทรเช็คคิวเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าเดี๋ยวจะเข้าไปช่วงบ่ายนะครับ ช่วงเช้าไปที่โรงพยาบาลมาเนาะเดี๋ยวจุดเบื้องต้นมันจะเป็นตรงที่ผมดูนะ มันจะมีตรงนี้ อันนี้ฝั่งขวานะครับ แล้วก็ฝั่งซ้าย น่าจะใกล้ๆกันนะครับ อยู่ตรงจุดพักเท้านะครับแถวๆตรงนี้แหละครับ ต้องไปให้เขาเช็คดูนะครับ ว่าจะยังไง ของผมสนิมมันขึ้นไม่ค่อยเยอะนะครับ เดี๋ยวให้เขาช่วยขัดหรือล้างตัวสนิมให้นะครับผมเดี๋ยววันนี้ ใครที่ได้จดหมายนี้นะครับ ใครที่ได้จดหมายนี้ก็ ติดต่อศูนย์นะครับ ผมก็เป็น ZX25 กับ ZX4 นะครับ น่าจะเป็นล็อตแรกๆหรือเปล่า ไม่รู้ว่าเป็นทุกล็อตไหมนะครับ หมายถึงว่าพวกปี 20 กับ 21 อ่ะมีแต่ว่าไม่รู้ว่าปีหลังจากนั้นน่าจะมีอยู่มั้งเพราะว่า ZX4 ก็ยังมีนะครับ เดี๋ยว เราก็จะไปที่ศูนย์บริการกันนะครับผม เดี๋ยวเราตัดภาพไปที่นู่นเลยดีกว่านะครับ ยังไม่มีกล้องนะยังไม่มีกล้อง โอเคตัดภาพดีกว่านะครับ ก็อยู่กันที่คาวาซากิเรียวมอเตอร์สปอร์ตนะครับ สาขาเลี่ยงเมืองนนท์หรือว่าแจ้งวัฒนะนะครับ อันนี้คือบรรยากาศถนนนะครับผม ตอนนี้เราก็มาถึงเรียบร้อยนะ ตอนนี้พี่เขากำลังถ่ายรูปรถรอบคันนะครับ ดูเลขแผงคอว่าตรงกับจดหมายไหมนะครับเพราะมีจดหมายที่คาวาซากิส่งมานะครับผม ขอทำการเช็คเลขแผงคอเลขเครื่องนะครับ แล้วก็รุ่นรถนะครับผม โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็เช็คทำการเช็ค แผงคอกับจดหมาย แล้วก็เช็คล็อตเรียบร้อยแล้วครับ ก็เดี๋ยวทางศูนย์เนี่ยจะ ทำการโทรมานะครับ ติดต่อมาเพื่อให้เราเข้ามาเคลมเรื่องของรูระบายน้ำก็เดี๋ยวเราต้องขับ ตอนนี้ขับกลับบ้านกันนะครับ แดดร้อนมากนะครับบ่าย 2เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวมาดูกัน ยังไงก็ ฝากเป็น EP ไว้ก่อนแล้วกันนะครับผม โอเคสวัสดีครับ เอาละครับก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการ เคลมรูระบายน้ำของโครงรถ ZX25R นะครับ ก็จากที่สอบถามแล้วนะครับ ขยายทั้งหมด 2 จุดนะครับ ก็จะมีจุดด้านล่างตรงนี้นะครับ ตรงนี้ 1 จุดนี่จะมีรูตรงนี้ 1 จุดนะครับผมแล้วก็ แล้วก็เป็นอีกข้างหนึ่งนะครับ จะอยู่ตรงนี้ นะครับ เดี๋ยวลองเอากล้องให้ดู เนี่ยนะครับผม นี่นะครับผม จะขยายจาก 2 มิลเป็น 4 มิลนะครับ ก็ เพื่อป้องกันในช่วงหน้าฝนที่เวลาปกติแล้วเนี่ยมันจะมีน้ำวิ่งเข้ามาแล้วก็จะอยู่ในโครงแล้วก็จะไหลออกนะครับ ก็จะมีการสนิมในพวกนี้นะครับผม แล้วก็เรื่องของ ปัญหาที่ ZX25 เจอนะครับ ก็คือคราบน้ำมันเครื่องมันซึมออกนะครับ เนื่องจากว่า ของเดิมศูนย์เนี่ย เขาควานลึกไปนะครับ แล้วก็ตอนที่ผมอยู่ที่ผมเคยบอกว่าอยู่ สุขสวัสดิ์นะครับ แล้วเขาเปลี่ยนเป็นของรุ่นพี่ให้นะครับ ตัวที่ขนาดเท่ากันแต่ใหญ่แต่อ้วนกว่า ซึ่งพอเปลี่ยนมาแล้วเนี่ยมันไม่ซึมอีกเลย แต่ว่าอันเนี้ย ผมไปถ่ายน้ำมันเครื่องที่วัชรพลมา เขาใส่ตรงรุ่นมาให้ ซึ่ง มันก็เลยซึมเหมือนเดิมนะครับ เหมือนมันเขาควานลึกไปนิดนึง ควานหนักไปหน่อยนะครับ ตอนนี้ผมก็เลยสั่งของ Z650 มาอันนึง แล้วก็ ER6N มานะครับ เดี๋ยวมาลองใส่ดูว่าใส่ของตัวไหนได้นะครับผม มันตกตัวละ 26 บาทกับ 27 บาท แล้วก็มีมัดจำ50 ก็เดี๋ยว รอดูของนะครับ ถ้าได้แล้วยังไงก็เดี๋ยวจะลองอัปเดตทีนึงสำหรับตัวนี้นะครับผม เรื่องเคลมก็จดหมายนะครับ ก็ได้ฟรีนะครับผม ไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยนะครับ ใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมงถึง 2 ชั่วโมง นะครับผม ยังไงก็ถ้าใครได้จดหมายแล้วก็ มีได้เคลมหรือยังไงก็มาคุยกันได้นะครับผม แล้วก็ใครหรือว่าใครได้จดหมาย ZX25 กับ ZX4 ที่เป็น เคลมหัวเทียนรอบเดินเบาไม่นิ่งก็คุยกันได้นะครับของผมไม่เจอ นะครับผมยังไงก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างพูดคุยกันได้เลยนะครับ สวัสดีครับ